ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเพื่อแชมป์ส่องสองไลน์อัพเชลซีหากได้สามแข้งเสริมทัพเปิดสองแท็กติกที่คาดว่าโธมัส ทูเคิ่ลกุนซือเชลซีจะใช้งานหากได้สามนักเตะเป้าหมายมาร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดต้นปีหน้า ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ เชลซีจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกพร้อมที่ทุ่มเงินเสริมทัพอีกในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ เพื่อช่วยให้โธมัส ทูเคิ่ลกุนซือชาวเยอรมันนำสิงห์บลูไปถึงแชมป์ให้ได้ คาดว่าเชลซีจะดึงนักเตะใหม่มาร่วมทีมสามรายในช่วงต้นปีหน้าโดยมีข่าวกับกองหลังสองคนคืออัลติลา ซาไลเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮังการีของเฟเนบาเช่และฌูลส์ กุนเด้ปราการหลังเซบียาที่เคยพลาดได้ตัวในซัมเมอร์ที่ผ่านมา ส่วนนักเตะอีกรายที่เชลซีอยากได้คือออเรเลียง ชูอาเมนี่กองกลางดาวรุ่ง อาร์ เอส โมนาโกซึ่งมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาอยู่เหมือนกันหลังทำผลงานเยี่ยมกับต้นสังกัดจนถึงขั้นติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ไปแล้ว หากเชลซีได้นักเตะทั้งสามรายเข้ามาเสริมทัพในช่วงหน้าหนาวก็มีสองแผนการเล่นไว้รองรับพวกเขาดังนี้ หนึ่ง ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูใช้เอดูอาร์ เมนดี้ส่วนสามกองหลังให้อันโตนิโอ รูดิเกอร์ยืนร่วมกับกุนเด้และซาไล ขณะที่แผงกลางสี่คนให้รีซ เจมส์ทำหน้าที่วิงแบ็กฝั่งขวาส่วนเบนชิเวลประจำการด้านซ้ายโดยมีจอร์จินโยกับชูอาเมนี่ยืนมิดฟิลด์คู่กลาง ส่วนสองแนวรุกใช้เมสันเมาส์เล่นร่วมกับไค ฮาแวร์ทซ์โดยมีโรเมลู ลูกากูดาวยิงทีมชาติเบลเยียมรับบทเป็นกองหน้าตัวเป้า สอง ระบบ สาม ห้า สอง แผนนี้ใช้เมนดี้เฝ้าเสาโดยมีรูดิเกอร์กุนเด้และซาไลเล่นเป็นสามกองหลังเหมือนกันเช่นเดียวกับเจมส์และชิเวลรับบทวิงแบ็กทั้งสองฝั่ง ขณะที่สามมิดฟิลด์ประกอบไปด้วยชูอาเมนี่จอร์จินโยและเมาส์โดยมีเอ็นโกโลกองเต้และมาเตโอโควาซิชพร้อมเป็นตัวสอดแทรกลงตัวจริง ส่วนคู่กองหน้าให้ลูกากูลงล่าตะข่ายร่วมกับติโมแวร์เนอร์ดาวยิงทีมชาติเยอรมนี เดอะบรอยน์เผยจุดสำคัญทำให้ตัดสินใจบอกลาเชลซีเควิน เดอ บรอยน์มิดฟิลด์ตัวเก่งของแมนซิตี้ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าจุดสำคัญที่ทำให้ตนตัดสินใจที่จะไม่อยู่กับเชลซีอีกต่อไปคือตอนที่จู่ๆตนถูกส่งลงเล่นในเกมแคปิตอลวันคัพหรือคาราบาวคัพในปัจจุบันรอบสามประจำฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ นัดที่ไปเยือนสวินดอนทาวน์ทีมในระดับลีกทู ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาเดอะบรอยน์ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดของวงการฟุตบอลในยุคปัจจุบันจากการที่เขาปั้นเกมได้เป็นอย่างดีจนทำแอสซิสต์ได้เป็นกอบเป็นกำซึ่งมันก็ทำให้หลายคนล้อเลียนเชลซีด้วยว่ามีของดีแต่ใช้ไม่เป็นหลังจากที่ดาวเตะชาวเบลเยียมเคยอยู่กับสิงโตน้ำเงินครามพักหนึ่ง เดอะบรอยน์เผยว่าที่จริงพวกเขาอยากรั้งตัวผมเอาไว้และให้โอกาสผมแต่ตอนนั้นผมอยากย้ายไปอยู่กับดอร์ทมุนด์มากๆตอนนั้นผมรู้สึกว่านั่นน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีและผมก็ตัดสินใจโดยที่ยึดเอาความรู้สึกของผมเป็นหลักอยู่เสมอ จริงอยู่ว่าผมได้ลงเล่นกับเชลซีอยู่บ้างแต่เกมบอลถ้วยที่ต้องไปเยือนสวินดอนเนี่ยจะบอกว่าเป็นเรื่องดราม่าก็ว่าได้ ผมไม่ได้เล่นเลยมาหนึ่งเดือนแล้วจู่ๆก็ต้องลงเล่นเกมที่เจอกับทีมจากลีกทูแบบนั้นหลังจากนั้นทุกอย่างก็จบลงทันที อย่างไรก็ตามเดอบรอยน์กล่าวว่าตนไม่ได้เกลียดโชเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมเชลซีในตอนนั้นแต่อย่างใด ผมไม่เคยเข้าไปทะเลาะกับโชเซ่มูรินโญ่เลยผมซ้อมอย่างหนักและทำงานมากพอแต่ไอ้คำกล่าวที่บอกว่าคุณจะรับโอกาสอยู่เสมอถ้าซ้อมหนักมันเป็นแค่ความเชื่อกันไปเองนะนะ ผมย้ายออกมาเพราะผมมองว่าผมจะไม่ได้รับโอกาสลงเล่นอีกต่อไปแล้วแต่หลังจากนั้นผมก็ได้เรียนรู้ที่จะทำตัวให้ต่างไปจากเดิมแน่นอนว่ามันอาจจะมีโอกาสที่คุณจะรอดพ้นจากสถานการณ์นั้นในการโดนดองได้ แต่มันก็แค่ตอนนั้นผมไม่เห็นโอกาสแบบนั้นเลยก็เท่านั้นตอนนั้นผมอยากย้ายออกจากทีมแต่ผมก็ไม่ได้เกลียดมูรินโญ่ด้วยผมไม่ใช่คนที่มีนิสัยเหมือนเด็กนะมันก็แค่ตอนนั้นหลายอย่างมันไม่ได้ผลเท่านั้นเอง จอร์จินโญ่กองกลางเชลซีย้อนความหลังเมื่อซัมเมอร์ สองพันสิบแปด ที่เกือบลงเอยแมนซิตี้แต่สุดท้ายมาจบอย่างสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เพราะโดนอ้อนจากอดีตเฮดโค้ชเมาริโซซารีให้มาเป็นขุนขวานคู่กายแล้วถึงตอนนี้ก็กล้าพูดว่าตัดสินใจไม่ผิด จอร์จินโญ่เนื้อหอมตอนเล่นให้นาโปลีและโดนชิกี้เบกิริสไตน์ผอ.กีฬาซิตี้ทาบทามเจ้าแรกตกลงเปิดปากอย่างดีแต่เกิดเหตุปล้นกลางอากาศ เมื่อซารี่ลูกพี่เก่าที่สตาดิโอซานเปาโลซึ่งถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมอย่างสแตมฟอร์ดบริดจ์เป่าหูสารพัดพร้อมการันตีตัวจริงทำให้แข้งบราซิเลียนอิตาลีไม่ลังเลเลือกสวมเครื่องแบบสิงห์บลู เหตุการณ์ผ่านไปแล้วสามปีมานั่งย้อนดูตอนนี้กองกลางวัย ยี่สิบเก้า ปีบอกกับตัวเองเลือกเส้นทางได้ถูกต้อง ผมเคยทำงานกับซารี่มานานกว่าสามปีดังนั้นเมื่อแกต้องการให้ไปเล่นด้วยอย่างเชลซีมันคาบเกี่ยวตอนเริ่มคุยกับแมนซิตี้ไปแล้วจินตนาการภาพตัวเองอยู่ที่นั่นแล้วด้วยซ้ำในการเปิดปากกับฟรองก์ฟุตบอล แต่ท้ายที่สุดลงเอยเชลซีแล้วถึงวันนี้ก็มีความสุขมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีที่น่าทึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด มันเหลือเชื่อมาก ผมมักยกให้เรื่องดังกล่าวถูกนิยามว่าน่าเหลือเชื่อเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองนั้นยอดเยี่ยมมาก จนยากจะเชื่อว่าเกิดขึ้นจริงแทบไม่นึกไม่ฝันมาก่อนบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกพอใจมากๆ ต้องขออภัยด้วยที่สร้างปัญหาในการถ่ายทอดความรู้สึกออกไปแต่ผมก็สามารถมั่นใจได้ว่าคุณคงเห็นว่าผมรื่นเริงไปหมดกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ตั้งแต่ย้ายจากนาโปลีมาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กราฟความสำเร็จของแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีก็มีแต่พุ่งขึ้นทั้งแชมป์ยูโรปาลีกแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ นามทีมชาติอิตาลีและลุ้นบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด จานฟรังโก้ โซล่ากับการย้ายสู่สิงห์บลู เดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าเก้าหก จานฟรังโก้ โซล่าย้ายร่วมทีมเชลซีและนี่คือหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของสโมสร จากการสร้างชื่อกับนาโปลีและปาม่าสตาร์ร่างเล็กเก็บข้าวของข้ามฟากมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและหนึ่งในคนที่มีบทบาทที่สุดในการย้ายทีมครั้งนี้คงหนีไม่พ้นคาร์โล อันเชลติเทรนเนอร์ชาวอิตาลีแต่ไม่ใช่ในแง่ดีของการผลักดันให้ไปค้าแข้งในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่อย่างใด หลังจากรับตำแหน่งกุนซือของปาม่าในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ทางอันเชลติตัดสินใจว่าจานฟรังโกโซล่าจะมีการเล่นที่ส่งผลต่อทีมได้ทางขวามากกว่าที่จะเป็นกองหน้าตัวเป้าให้ทีมที่มีนักเตะตรงกลางอยู่มากมาย แน่นอนว่าโซล่าไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องนี้เขามองหาโอกาสในการย้ายทีมและในตอนนั้นเองทางเชลซีก็ติดต่อเข้ามา ความล้มเหลวของเกล็นฮอดเดิลในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสี่ถึงหนึ่งเก้าเก้าห้า ที่ทำทีมจบอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนใน เอฟ เอ คัพตกรอบรองชนะเลิศและลีกคัพตกรอบสอง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือของทีม และเป็นรุดกุลิตตำนานแข้งทีมชาติฮอลแลนด์ ที่เป็นนักเตะถูกดันขึ้นมาในฐานะผู้เล่นผู้จัดการทีมที่สมัยนั้นนิยมกันทีเดียว นักเตะต่างชาติมากมายถูกดึงเข้ามาอย่างจานลูก้า วิอัลลี โรเบโต ดิมาเตโอ ฟรองก์เลเบิฟ โฟเดโกดาส รวมถึงจานฟรังโกโซล่านั่นเอง ผมเพิ่งรู้ทีหลังเลย โซล่าเผยถึงความพยายามในการเซ็นสัญญาของเชลซีตอนเกล็นฮอดเดิลคุมทีมก่อนยูโร หนึ่งเก้าเก้าหก ก่อนโดนปลดออกไป ตอนนั้นผมไม่รู้ ผมคิดว่าพวกเขาพยายามติดต่อกับปาม่าและสโมสรก็ตอบปฏิเสธ จากนั้นก็เป็นการแข่งขันยูโร เก้าหก และอิตาลีก็ทำได้ไม่ดีนัก ซึ่งตัวผมเองก็ผลงานแย่ ชื่อเสียงของผมตกต่ำ อีกอย่างกับสโมสรอะไรก็ดูไม่เป็นใจด้วย ดังนั้นพวกเขาก็ลดราคาลง การย้ายมาเล่นกับเชลซีเกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว ผมได้คุยกับโรเบโต ดิมาเตโอ และจานลูก้า วิอัลลี พวกเขาย้ายไปที่นั่นแล้ว และเราก็เล่นในทีมชาติอิตาลีด้วยกัน ดังนั้นพวกเขาบอกกับผมว่ามันเจ๋งแค่ไหนที่เล่นให้กับเชลซีและฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ผมเคยคิดเรื่องย้ายไปเล่นในต่างแดนไว้เหมือนกัน ดังนั้นเมื่อพวกเขาติดต่อมา มันก็ได้บทสรุปในไม่กี่วัน สัปดาห์หนึ่ง ในด้านหนึ่งผมต้องการมีประสบการณ์ในต่างแดน และอีกด้านหนึ่งก็ต้องการย้ายออกจากป่ามา ซึ่งในตอนนั้นก็ลำบากเหมือนกัน มันง่ายๆแบบนั้นเลย ผมแค่ต้องการทำให้ดีที่สุดและสนุกกับฟุตบอลของผม ถ้าผมสนุกกับอะไรสักอย่างและทำมันด้วยรอยยิ้ม สิ่งต่างๆก็จะเกิดขึ้น มันไม่มีภาพใหญ่อะไร ผมต้องการประสบความสำเร็จและสนุกกับมัน จากนั้นสิ่งต่างๆก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แต่แนวคิดของผมเรียบง่ายมาก และเป็นการดีที่ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ด้วยวิธีนี้ แน่นอนว่าจุดสำคัญคือความสบายใจของจานฟรังโกโซล่าที่ได้ย้ายออกจากปาม่าหลังถูกขยับไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัด และสิ่งที่เชลซีได้ก็คือชื่อเสียงของทีมที่เป็นที่รู้จักมากขึ้นในระดับนานาชาติ โดยเฉพาะคนที่ชอบฟุตบอลอิตาลีที่ในเวลานั้นได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในโลก ซูเปอร์สตาร์ชื่อดังล้วนค้าแข้งอยู่ในเกาโชเซดา ผมสนุกกับช่วงเวลาของผมในอิตาลีมาก และไม่ใช่เซดา ผมคงจะไม่หวั่นได้เป็นผู้เล่นในแบบที่ผมเป็น มีการแข่งขันสูงมาก แข็งแกร่งมาก และนั่นทำให้คุณเก่งขึ้น แต่ผมมาถึงจุดที่ต้องการความสนุกที่มากขึ้นกว่านั้นอีก ไม่ใช่แค่กดดันอยู่ตลอดเวลาแค่อย่างเดียว ในแง่นั้นอังกฤษสมบูรณ์แบบ มันเป็นลีกที่แข่งขันสูง และในขณะเดียวกันผู้เล่นก็มีความสนุกกันอย่างมาก นั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่ผมชอบและสนุกกับมัน มีเรื่องดีๆมากมายเกี่ยวกับการเล่นในอิตาลี การเตรียมตัว ความใส่ใจในรายละเอียด ในเรื่องของการกิน การพักผ่อนทุกๆอย่าง มีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่มันก็มีความเข้มข้นอย่างมาก มันจะมาถึงจุดเร้าใจที่คุณไม่อาจหัวเราะได้ก่อนเกม คุณไม่ไปเดินเล่นที่เซ็นเตอร์ มันเครียดมาก ดังนั้นเมื่อผมมาถึงอังกฤษ ผมสนุกกับมัน มันเหมือนกับได้ย้อนเวลากลับไปตอนที่ผมเล่นฟุตบอลด้วยความสนุกสนาน รุดก็ดีมากสำหรับผมในฐานะผู้จัดการทีม เขาเลือกผมแต่เหนือสิ่งอื่นใด ปล่อยให้ผมเล่นอย่างอิสระ เขาให้ผมอิสระในสนามและความคิดในการเล่น เขายังให้แนวคิดแบบนั้นกับทุกคนในทีมด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่เราชื่นชมสไตล์นั้นอย่างมาก ผมเรียนรู้ที่จะจริงจังน้อยลงและผ่อนคลายมากขึ้น เมื่อคุณบอกว่าไม่ค่อยจริงจัง ผู้คนจะสับสนได้ พวกเขาคิดว่าคุณไม่ให้ความใส่ใจอย่างเหมาะสม ผมกำลังเผชิญหน้ากับเกมที่ผ่อนคลายมากขึ้น นั่นคือวิธีดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากตัวคุณ ปีแรกที่เชลซียกตัวอย่างนะ มีความมุ่งมั่นอยู่เสมอ แต่การมีส่วนร่วมก็เหมือนการไม่มีส่วนร่วมมากนัก แยกออกไปเล็กน้อย และนั่นทำให้ผมมีอิสระมากขึ้น ในสิ่งที่ผมกำลังทำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมกันเหมือนกับเวทมนต์ ผมเล่นด้วยสภาวะจิตใจที่อิสระ มุ่งมั่นแต่อิสระ แฟนบอลของเชลซีร้องเพลงแคร์ฟรี และสำหรับผมนั่นคือความรู้สึก โซล่าอยู่ยงกับเชลซีนาน เจ็ด ปีจากปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง สองพันสาม พร้อมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพสองสมัย ลีกคัพหนึ่งสมัย ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพหนึ่งสมัย และยูฟ่าซุปเปอร์คัพหนึ่งสมัย ลงเล่นให้ทีม สามร้อยสิบเอ็ด เกม ซึ่งเป็นสถิติแข้งชาวต่างชาติที่ลงเล่นมากที่สุดให้กับทีมในเวลานั้น ทำประตูให้ทีมรวม แปดสิบ ลูก ซึ่งในแง่ของตัวเลขแล้วอาจจะไม่ได้สูงมากนัก เมื่อเทียบกับการสร้างสรรค์ประตู เทคนิคที่แสดงออกมายามมีบอลกับเท้า ที่ทำให้แฟนบอลตื่นเต้นได้เสมอ ต้องบอกว่าเขาคือหนึ่งในยอดแข้งที่แฟนบอลรัก อย่างไม่ต้องสงสัย แม้คุณจะไม่ใช่แฟนบอลเชลซีก็ตาม ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ